ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ The Baristo นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอรับน้องนะฮะทุกคน
ทุกคนตอนนี้น้องมาแล้วนะคะอู้นี่น่ารักมากเลย
น่า
ที่รักวันนี้เราจะไปที่ไหนกันเอ่ย
เราจะไปคาเฟ่ไปเอาแมว
โอ้โห ก็ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นไม่รู้อ่ะแบบ อ่าคอนโดน้องแมวเงี้ยเออก็ทำเองทั้งหมดนะทุกคนแบบเราบอกว่าแบบตัวซื้อดีกว่าไหมอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาอะไร
ใครใครบอกตอนแรกกับปอนอ่ะตั้งใจจะซื้อคอนโดแมวใช่ไหมแต่พี่อานนท์บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำกันเองเพราะว่าแบบชีเห่อแมว
อืม
เอออยากจะแบบเออ เขาเรียกว่าไงคอนโดแมวมันก็แพงเนาะ
เออ ไม่ใช่แบบเราอยากทำเองแล้วก็แบบ
เออ
เฮ้ยแบบเราทำเองนะเนี่ยเรามีความสุขมากเงี้ยทุกคนก็ทำกันแบบประมาณสองอาทิตย์ได้
สองอาทิตย์ทำไปทำมาแพงกว่าซื้อ
สองอาทิตย์ จ้าซื้อทั้ง
โหแพงกว่าซื้อมาประมาณสามถึงสี่เท่าเออ
ก็ซื้อทั้งไม้ซื้อทั้งคือแบบซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดอะสว่าน ที่ตัดไม้อะไรอีกอะเครื่องยิงไม้โอ้โห
อืม
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ The Baristo นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอรับน้องนะฮะทุกคน คือที่นี่ปอนเคยมาแล้วนะทุกคนก็เคยอัดคลิปลงไปในช่องแล้วนะทุกคนเดี๋ยวทีนี้คือ วันนี้นะฮะจะพิเศษมากกว่านั้นนะฮะเพราะว่าวันนี้เราจะมารับน้องแมวนะครับ เราก็ได้สั่งอาหารมานะฮะทุกคนเดี๋ยวปอนให้ดู นี่ทุกคนอันนี้คือมื้อเช้าของเราสองคนนะฮะ <laughs> คุณผู้ชายนะฮะ คุณผู้ชายไม่ทานอะไรนะฮะทุกคนเพราะว่าหลับไม่เต็มอิ่มเนาะ อันนี้เป็นไมโลซูพรีมนะฮะน่ารักมาก ส่วนนี้เป็นอะไรนะ
โดนัทเหรอ
เออโดนัทอะไรสักอย่างนูเทลล่าเออจำไม่ได้แล้วลองชิมดิหมีชิมดิ
ชิม
อืมดูความเยิ้ม เยิ้มไหมข้างในอ่ะ
ไม่เยิ้มเลย
ไม่เยิ้มเป็นโดนัทเฉยๆเนาะแต่ต้องรอชิมว่ามันจะอร่อยไหม ตัวชิมดิ
ไม่ชิมเหรอ
ตัวชิม ว้าว เป็นไง เป็นไง
หอมอยู่อร่อยอันนี้
หอมอยู่
ตัวลองชิมดู
อร่อยใช่ไหมอืมอร่อยอร่อย เยี่ยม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 
ทุกคนตอนนี้น้องมาแล้วนะคะอู้นี่น่ารักมากเลย อืม น้องน่าจะตื่นสถานที่นิดนึงนะครับทุกคน อืม อะไร
เราก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม
เป็นไงเหมาะสมกันไหม
ผสมมาก
ดูหน้าตานี่พันธุ์อะไรนะเธอ
สกอตติโฟครับ อืม
จะนั่งตักแล้วอะ อันนี้คือปกติน้องไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บ้านเราเลี้ยงระบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขนที่เห็นนี่คือขนเป็นขน ถ้าเป็นขนยาวคือเป็นเขาอยู่กับพี่น้องเขา พี่น้องเขาจะมีขนยาวด้วย
อ๋อ
ไม่เป็นไรลูก
อืม
ไม่เป็นไรลูก อยู่กับป๊าป๊าเขานะ อือ น้องเขาเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ
อ้อนแล้วอะ
อืม อ้อนแล้ว เออ ดูทุกคนดู เกาคางเรียบร้อยแล้ว แบบอ้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค
อืม ไหวแล้ว จะไปเล่นบ้างแล้วถึงแม่อีกก็ยังแล้ววันนี้นะ
เดี๋ยว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชะเอมนะคะ ก็ตอนนี้ทำฟาร์มแมวชื่อพิมพ์นิยมแคทเทอรี่นะคะ ก็ที่บ้านเราเนี่ยจะเป็นแมว Scottish Fold กับ British Shorthair นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดตามที่เพจ Facebook ได้นะคะ ก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พิมพ์นิยมแคท ได้เลยค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวให้ปอนนะครับ แปะลิงก์นะครับ อ่า เพจนะครับ Facebook ให้นะครับผม ก็ขอตัวนะครับ อ่า ต้อนรับน้องแมวใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปต่อให้ดูนะครับผมทุกคน
เป็นไง
น่ารักมากเลย ใส่ถุงเท้าด้วย
<laughs>
สีน้องอย่างนี้เขาเรียกสีช็อกโกแลตนะคะใช่ค่ะ
สีช็อกโกแลตนะครับอืม
ช็อกโกแลต white bicolor
Bicolor
ใช่ ก็คือเป็นสองสีแล้วก็มีลาย
Bicolor
ลายจริงๆก็คือสีเหมือนคุณพ่อเขา คุณพ่อเขาเป็นสีช็อกโกแลตเหมือนกันค่ะ
ครับ
จ้
อา
อ่าไหม
า
จ้ะ
แต่ละอืม
ตาซิ่ง แล้วผมไปอ่านมาคือ
ค่ะ
ปกติหางนี่คือเขาจะยาวประมาณเท่าไรอะครับ
ก็คือในมาตรฐานของแมว Scottish นะคะ เราจะเน้นที่หูกับหาง อย่างถ้าเกิดว่าเป็นหูก็คือต้องเป็นหูพับสนิท
ครับ
หางก็คือหางก็ควรจะยาว แล้วก็แบบพลิ้ว flexible นะคะ
อ๋อ
ก็คือเนี่ยค่ะ ยาวมาถึงไหล่อย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ยาวถึงไหล่ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าหางสวยเลย ถ้าเกิดว่าแบบสมมติว่าจะให้เขามีแฟนก็น่าจะโอเคค่ะ
อ้าว
จ้าลูก จ้าลูก
อืม
นอนแล้วนอนแล้ว
เกาตา เกาตา โอเค
เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแมวเรียบร้อย ไม่ค่อยแบบกระโดดหนีไปไหน อยู่อย่างดีก็วนๆอยู่แค่เนี้ยค่ะ
วน ๆอยู่
เป็นไงบ้างครับทุกคน โอเค เดี๋ยวปอนฝากทุกคนรักน้องด้วยนะ
One hour later.
โอเคนะฮะทุกคนตอนนี้ปอนกลับมาถึงที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวปอนจะวิ่งขึ้นบันไดมาเหนื่อยปะโอเค นี่ตอนนี้ไอรินถึงห้องแล้วนะฮะทุกค
ลืมบอกนะครับว่าน้องใหม่เราชื่อน้อง
น ไอรินนะครับ
เย้ หนูไอรินจ๋า ออกมาอยู่บ้านใหม่กันนะคะ
ไหนดูซิ อันนี้คือพันธุ์ Scottish Fold นะฮะทุกคนเป็นสีช็อกโกแลต bicolor นะครับ โอ้
ให้น้องก่อนก็ค่อยออกมาก่อน
ตอนนี้คือน้องมีใบ ดับเบิลยู ซี เอฟ เนาะพี่เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใช่
รอรีวิวข้างหลัง อันนี้คือ
คอนโดน้องแมวที่เราทำเองกับมือนะครับโอ้ยภูมิใจมากๆคือ
โอ้ภาคภูมิใจ เออ
เราทำเองกับมือเราก็ภูมิใจมากๆเลยนะ
แต่มันยังไม่ได้เจาะเนาะ เจาะหน้าตรงหน้าต่างอะไร
ใช่แล้ว ไหนน้องไปไหน
ไอริน
ไอรีนไอรีนลูก
ไอรินคะ
ไอรีนลูกไอรีนเนาะ
<laughs> ตอนนี้ไอรินกลัวนะฮะทุกคนน้องก็ไปหลบอยู่ข้างในนะฮะ โอ้ดูสิ ไอรินลูก มีทำไรเหรอ
กำลังเอาอาหารให้น้องไง
ทุกคนทุกคนเห่อลูกนะฮะ
เป็นสูตรนี้เลย
เป็นอะไร เพริน่าโปรแพนเออ
ใช่แล้วน้องจะกินตัวนี้นะครับผมอันนี้สปอนเซอร์ไม่เข้านะทุกคนสปอนเซอร์ไม่เข้านะครับผมก็ถ้าอยากเข้าแล้วติดต่อมาได้
นี่ <laughs> เฮ้ยอันนี้มีอะไรด้วย ชามอะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ย
อันนี้ก็ชามข้าวน้องกับชามน้ำไง
อ๋อสำรองไว้ใช่ไหม ตอนนี้น้องอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ น้องอยู่ในกล่องนะทุกคนแบบคงกลัวอยู่นะครับก็เดี๋ยวให้น้องแบบคุ้นชินสักหนึ่งอาทิตย์นะ
น้องยังกลัวเราอยู่นะฮะ ยังไม่คุ้นชินกับสถานที่ใหม่เนาะตัว
ใช่
ก็หลบอยู่ ทุกคนลองเดาว่าหลบอยู่ตู้ไหน
เอ้ยตู้ไหน
<laughs> ตู้ไหน
นี่ตู้นี้เลยตู้ล่างนี้เลย
ตัวนี้ตู้ล่าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูเรา โอ
นี่น้องอยู่ข้างใน้เลยแบบอาจจะหลบมุมนิดนึงนะหลบในกล่องก่อนช่วงนี้
<laughs> อ่ะโอเค เป็นไงสำหรับน้องตัว
ก็ก็คือแบบน้องก็น่ารักนะครับสีก็คือแบบเป็นสีช็อกโกแลต white ใช่ไหมตัว
เอ่อช็อกโกแลต white
ช็อกโกแลต white bicolor เออ
bicolor เนาะก็น้องชื่อไอรีนนะครับ ก็ตัว I นี่แปลว่าอะไร
ไอคือแบบเป็นสีเป็นอักษรย่อก็คือเขาอะต้องเอาตัว
อืม
A
ตัว A นำหน้า
อ่านำหน้าคือแบบเป็นอักษรสีของน้องนะครับผม
อืม เพราะว่าจะได้จดทะเบียนขอใบ Pedigree ดับเบิลยู ซี เอฟ ได้นะฮะก็เลยหมวดสีน้องเนี่ยบังเอิญเป็นหมวดตัว
ใช่แล้ว
A
ใช
อ่า พอ่ดีก็เลยต้องตั้งชื่อตัว A นำหน้านั่นเองนะครับ เนาะสำหรับใครที่ตั้งชื่อมานะครับ ปอนก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็รู้สึกจะมีคนหนึ่งที่ตั้งชื่อใกล้เคียง คือไอริ
ใช่
ไอริแล้วก็ไออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะทุกคน
เออ
หลายคนก็ตั้งชื่อน้องให้คล้องจองกับกาฟิลนะฮะ แต่ทีนี้คือมันไม่ได้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนะฮะ ปอนกับพี่น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะฮะในคลิปถัดๆไปนะครับ บ๊ายบาย